สิ่งที่เพื่อนๆได้เห็นไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ว่ากันว่ามันเป็นหนึ่งในตัววิดีโอที่รัฐบาลจีนเนี่ยเขาไม่อยากจะให้ทั่วโลกได้เห็นกันมากที่สุดนะครับ ประเทศจีนนะครับก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งดินแดนสนธยาที่มองเผินๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยแล้วก็พัฒนาก้าวไกลจนกระทั่งเราต้องอิจฉาใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับว่าประเทศนี้นะครับ เขาจะมีการควบคุมหรือว่าการปิดกั้นการเข้าสื่อต่างๆในระดับขั้นที่น่ากลัวเหมือนกัน อย่างเช่นเรื่องหนึ่งที่อันนี้เพื่อนคนจีนของแอดเขาเล่ามาให้ฟังกับตัวเลยนะ คือเขาบอกว่าถ้าหากเราไปคุยกันในห้องแชทถึงเรื่องอะไรต้องห้ามในเมืองจีนอย่างเช่นเรื่องราวแนวหนึ่งหนึ่งสองที่บ้านเขารับไม่ได้นะครับ พอเราส่งข้อความไปปุ๊บเนี่ย ข้อความมันก็จะไม่ไปเลยนะ เพราะว่ามันจะโดนลบหายไปตั้งแต่ก่อนที่เราจะส่งไปอีก คือประเทศจีนเนี่ยเขาบล็อกโหดกันระดับนั้นเลยนะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยความที่โลกยุคนี้มันก็เป็นโลกยุคไซเบอร์แล้วเนอะ คือถึงแม้ว่าจะบล็อกยังไงเนี่ยมันก็บล็อกไม่ผ่านตลอดหรอก แล้วบางทีเนี่ยมันก็จะมีวิดีโอโหดๆบางตัวนะครับ ได้หลุดออกมาสู่โลกภายนอกเหมือนกัน ดังเช่นวิดีโอหลักตัวที่ในวันนี้เนี่ยรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ของเราก็จะเอามาเล่าให้ฟังกันเอง โดยแอดก็จะขอมาเริ่มกับวิดีโอตัวแรกเมื่อกี้ที่เราได้เปิดให้ดูกันไปก่อนนะ ที่เขาว่ากันว่ามันเป็นวิดีโอที่ถ่ายจากสถานที่หนึ่งซึ่งมีชื่อว่าเฮเจียงยี่หรือแปลเป็นไทยตรงๆว่าเรือนจำสีดำอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่ข่าวลือข่าวเล่าอ้างนะเขาบอกว่าเรือนจำสีดำเนี่ยมันจะเป็นเรือนจำลึกลับฮะที่ได้ซ่อนตัวอยู่อย่างหลากหลายที่ของเมืองจีน โดยไอ้เรือนจำพวกนี้นะครับมันจะไม่ใช่เรือนจำที่ถูกควบคุมโดยรัฐบาลกลางของเมืองจีนนะ แต่หากเป็นเรือนจำที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยพวกนักการเมืองท้องถิ่นซะส่วนใหญ่ครับที่จะสร้างเอามาไว้เพื่อจับคู่แข่งทางการเมืองหรือว่าใครก็ตามที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเขานะครับมาขังมาทรมานที่นี่ซึ่งตอนแรกๆที่ข่าวพวกนี้มันได้ออกมาเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นแค่ข่าวเล่าข่าวลือในหมู่คนที่เขาไม่ชอบพวกเมืองจีนอะไรประมาณนี้แหละประมาณว่าแบบอยากจะใส่ความประเทศจีนแต่ทว่าเมื่อปี สองพันเก้า ที่ผ่านมานะครับมันก็เหมือนกับว่าจะมีนักข่าวจากสำนักหนึ่งอ่ะเขาได้รับแจ้งข้อมูลว่าในบริเวณโซนย่านนี้เนี่ยมันจะมีคุกดำที่ว่านี้อยู่จริงๆขอให้พวกคุณเข้าไปทำข่าวกันหน่อยแล้วทางสำนักข่าวนั้นเนี่ยก็ได้ส่งนักข่าวไปจริงๆครับซึ่งสิ่งที่พวกเขาได้เจอเนี่ยก็คือสถานที่ซึ่งมองแวบแรกก็เหมือนกับบ้านธรรมดาในตรอกซอกซอยทั่วไปเนี่ยแหละครับที่ก็จะเป็นรั้วสูงแล้วก็มีประตูเหล็กสีฟ้าตั้งตระหง่านอยู่ แต่ทว่าเมื่อนักข่าวได้เคาะประตูเพื่อสอบถามเรื่องราวจากคนในบ้านเท่านั้นแหละสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
I ask them a very simple question. What are they doing inside?
没有没有没有
哎呀，是啊，就是就是，你我来呀，就是，哎呀，就是啊，就是啊，就是啊，
ไง งงกันไปเลยใช่ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าแบบแปลไม่ออก <laughs> ไม่ใช่นะคืออย่างนี้ครับไอตอนแรกที่นักข่าวเขาได้เคาะประตูเข้าไปเพื่อสอบถามเรื่องราวเนี่ยมันก็จะมีชายสามคนนะครับเปิดประตูมาต้อนรับอารมณ์ประมาณแบบมีคนแปลกหน้ามาเคาะบ้านเราแล้วก็ออกมาต้อนรับงงๆอะไรประมาณนั้นแหละมึนๆว่านักข่าวจะมาทำไมกันนะครับแต่ทันทีที่เมื่อแม่นักข่าวได้ถามเกี่ยวกับเรื่องเรือนจำสีดำที่ได้ซ่อนอยู่บริเวณนี้เท่านั้นนะครับ มันก็จะมีหญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่ในบริเวณบ้านนะครับได้ร้องตะโกนขึ้นมาว่าโอ้โอ้นี่คุณจะมาช่วยฉันใช่ไหมพวกคุณจะมาช่วยฉันใช่ไหมหลังจากนั้นนะครับก็อาละวาดขึ้นมาแล้วก็พยายามจะพุ่งบุกผ่านชายสามคนที่ได้ขวางเนี่ยให้ออกมานอกประตูได้ครับซึ่งไอ้ชายสามคนนั้นเนี่ยก็ทำการรั้งผู้หญิงที่อยู่ข้างในเอาไว้นะครับดึงเธอกลับเข้าไปหลังจากนั้นก็ปิดประตูอย่างรวดเร็วดังปั้งเลย ที่หลังจากปิดประตูไปแล้วนะครับเราก็จะได้ยินเสียงโวยวายอยู่ข้างหลังประตูหน่อยก่อนที่มันจะเงียบไปครับและเมื่อนักข่าวได้เคาะประตูบอกให้เขาได้เปิดประตูเปิดประตูเท่าไหร่เนี่ยประตูมันก็ไม่เปิดออกเลยนะครับ ซึ่งทางทีมข่าวเองก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมชีวิตของผู้หญิงหลังประตูนั้นน่ะจะเป็นเช่นไรครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถจะบุกเข้าไปช่วยเธอได้ใช่ไหมนักข่าวก็ไม่ได้มีอำนาจในการบุกบ้านอะไรแบบนี้แล้วทีนี้หลายๆคนก็คงถามว่าเอางั้นแล้วทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจล่ะที่นั่นแหละครับมันก็คือปัญหาหลักเลย เพราะว่ามันมีหลากหลายครั้งนะครับที่ก็มีคนไปแจ้งตำรวจให้มาดูสถานที่แบบนี้แล้วเนี่ยตำรวจที่มาดูนะครับก็มักจะบอกว่าโอ้ มาเช็คเช็คดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยซะงั้นนะครับคือมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้พวกเรือนจำสีดำเหล่านี้เนี่ยมันจะมีความรู้เห็นเป็นใจกับตำรวจด้วยนะครับเพราะว่าต่อมาในข่าวเดียวกันนะครับนักข่าวคนเดิมเนี่ยก็ได้ไปสัมภาษณ์กับหญิงสาวคนหนึ่งผู้ที่ไม่เปิดเผยตัวตนนะแต่เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยเคยเป็นนักโทษเก่าของพวกเรือนจำดำเหล่านั้นมาก่อนหลังจากนั้นเธอก็พาทางทีมข่าวนะครับเข้าไปดูยังเรือนจำดำแห่งหนึ่งซึ่งน่าจะปิดทำการไปแล้วแหละคือตอนนั้นไม่มีผู้คนอะไรเลยแต่ทว่าเธอก็ได้เล่าว่ามันได้เกิดเรื่องราวอะไรในนั้นให้นักข่าวฟังนะครับคือเธอบอกว่าข้างในคุกเหล่านั้นเนี่ยเอาจริงๆแล้วมองผ่านๆมันก็ดูไม่เหมือนคุกหรอกคือหน้าตามันก็ดูเหมือนบ้านทั่วไปเลยคือเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวที่อยู่ติดกันเป็นหลังๆนะครับหรือให้เพื่อนๆนึกถึงสภาพแบบห้องพักในค่ายลูกเสือก็ได้แต่ทว่ามันจะมีการยัดคนเข้าไปในห้องแต่ละห้องนั้นนะครับเยอะกันมากเลยให้ไปนอนบนพื้นคอนกรีตแข็งๆเบียดเสียดกันโดยที่ไม่มีผ้าห่มผ้าห่มอะไรนะฮะและเธอเนี่ยก็ยังได้เสริมอีกว่าในตอนซึ่งหญิงคนนั้นได้เข้าไปอยู่ในคุกดำแห่งนี้นะครับพวกคนที่นี่เนี่ยก็จะมีการทรมานเธอด้วยวิธีการต่างๆนานาเลยไม่ว่าจะเป็นการจับมัดฟาดด้วยไม้ตะบองหรือว่าเครื่องมืออะไรที่ตอนนั้นเธอก็จำไม่ได้แล้วล่ะครับเพราะว่าเธอเนี่ยก็โดนทรมานหนักจนกระทั่งภาพตัดไปนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ภาพของเธอได้ตัดไปนะ เพราะว่านั่นเองมันทำให้เธอเนี่ยต้องถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวในเวลาต่อมา โดยแม่สาวคนนั้นนะครับก็ได้บอกว่าสาเหตุที่ทำให้คนต่างๆได้เข้ามาอยู่ณเรือนจำดำแห่งนี้นะ มันก็มีหลากหลายมากเลยนะครับแต่ว่าในกรณีของเธอเนี่ยก็คือเหมือนกับตอนนั้นแม่สาวคนนี้แกจะเดินทางไปยังกรุงปักกิ่งเพื่อไปเรียกร้องความเป็นธรรมในด้านการคอร์รัปชันอะไรที่เกิดขึ้นกับหน่วยงานบริหารในย่านของเธอเนาะแต่ทว่าสิ่งที่เธอได้รับกลับมาก็คือเธอนะครับโดนกักกันแล้วก็จับเข้าไปสู่ห้องเรือนจำดำพวกนี้เนี่ยแหละที่เรือนจำดำดังกล่าวนะครับนอกจากว่ามันจะอยู่ในลักษณะของบ้านซึ่งเรามองไม่เห็นแล้วนะบางทีนะครับมันก็จะไปซ่อนตัวอยู่ตามตึกต่างๆที่เป็นโรงแรมด้วย ที่ในข่าวเนี่ยเขาก็พาเราไปชี้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับซึ่งซูมขึ้นไปดูที่หน้าต่างเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าข้างในหน้าต่างนะครับมันก็จะมีกำแพงอิฐน่ะก่อซ้อนไว้อีกชั้นหนึ่งครับคือแบบทำไมจะต้องก่อกำแพงอิฐไว้ข้างหน้าหน้าต่างด้วยนอกจากจะป้องกันไม่ให้คนหนีแล้วฮะนั่นแหละครับเขาก็ว่ากันว่าไอสถานที่เหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นคุกดำที่ได้ซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆของเมืองจีนนะฮะแต่ทว่านั่นเองมันก็ยังไม่น่าตื่นเต้นเท่ากับเรื่องต่อมาครับ คลิปหลุดตัวที่สองแผนการสงครามในอนาคต เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าประเทศจีนกับไต้หวันเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเป็นคู่กัดกันตลอดเลยนะเพราะไอ้ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไต้หวันเนี่ยเป็นของจีนแต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไม่ไต้หวันไม่ได้เป็นของจีนแต่ว่าไต้หวันเป็นประเทศของตัวเองที่มีเอกราชมาโดยตลอดเลยนั่นแหละครับก็เลยทำให้ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับมันก็มักจะมีข่าวลือถึงเรื่องการที่จีนเนี่ยจะบุกไต้หวันมาอยู่ทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับจนกระทั่งทำให้ผู้คนเนี่ยเริ่มชินชากันแล้วเพราะแบบมันเล่าลือกันมาตั้ง ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยแต่ก็ยังไม่เห็นมีใครได้ทำสงครามกันสักครั้งหนึ่งเลย จนกระทั่งเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองแหละครับ มันก็เหมือนจะมีคลิปเสียงซึ่งมีความยาวประมาณ เจ็ดสิบห้า นาทีเนี่ยได้หลุดออกมานะครับซึ่งเขาว่ากันว่าเจ้าคลิปเสียงนี้เนี่ยมันเป็นคลิปที่มาจากห้องประชุมลับของกระทรวงกลาโหมหรือพวกทหารของเมืองจีนนะครับที่ก็ได้ไปประชุมกันครั้งใหญ่เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมซึ่งเนื้อหาของการประชุมนะครับมันก็จะได้พูดถึงแผนการที่จีนจะเข้าไปยึดไต้หวันจริงๆคือในนั้นจะบอกว่าต้องใช้อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเท่าไหร่แล้วก็มีแผนการโจมตีเศรษฐกิจยังไงบ้างนะครับซึ่งในตอนนั้นเองไอ้คลิปดังกล่าวเนี่ยก็มีการถูกส่งไปให้พวกผู้เชี่ยวชาญทางด้านสื่อวิทยุอะไรแบบนี้ตรวจสอบด้วยนะครับว่ามันเป็นคลิปที่มีความจริงแท้แน่ประการใดและผลก็ออกมาว่ามันไม่ใช่คลิปที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยแน่นอนครับแต่ว่าอันนี้แอดก็ยังไม่สามารถเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าแบบไอ้ผู้เชี่ยวชาญที่เขามาตรวจสอบแล้วบอกว่ามันเป็นคลิปของจริงเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนในข่าวก็ไม่ได้ระบุนะครับและสองก็คือไอ้ข่าวนี้เนี่ยก็เป็นข่าวจากพวกชาติตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกานะครับที่คนเหล่านี้เนี่ยก็มักจะมีประเด็นเรื่องแบบไม่ชอบจีนอยู่แล้วนอกจากนั้นเอง ในประวัติศาสตร์นะครับสหรัฐเนี่ยก็มักจะเคยมีวีรกรรมในการใส่ร้ายประเทศอื่นๆที่เป็นอริตัวเองมาอยู่เรื่อยนะอย่างเช่นว่าครั้งหนึ่งตอนสงครามเย็นที่สหรัฐนะครับได้เป็นอริกับคิวบาอยู่มันก็มีแผนการจากรัฐบาลสหรัฐเองเนี่ยแหละครับที่จะมาก่อการร้ายยังประเทศของตัวเองหลังจากนั้นก็ค่อยโยนความผิดไปให้พวกคิวบาเพื่อสร้างความเกลียดชังให้กับชาติคิวบานะฮะแต่พอจะไปถามกับทางจีนก็แน่นอนสิครับว่าเขาก็ต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรอยู่แล้วดังนั้นเองเราก็เลยไม่รู้เลยว่าเรื่องไหนมันเป็นเรื่องจริงแต่เอาเป็นว่าก็มาเล่าให้ฟังกันหนุกๆแล้วกัน และอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือเรื่องราวของแคมป์โหดฮะที่เขาว่ากันว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะไปจับพวกมุสลิมอุยกูร์หรือว่าพวกชนกลุ่มน้อยที่เขาอาศัยอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนนะครับซึ่งโซนนั้นเนี่ยจะนับถือศาสนาอิสลามซะส่วนใหญ่ไปเข้าค่ายกักกันเอาไปใช้แรงงานหนักหรือว่าจับไปล้างสมองอะไรกันนะครับซึ่งทางการจีนเนี่ยก็มักจะออกมาบอกว่าไม่ไม่ไม่เรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงหรอกคือถึงแม้ว่าทางพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนเนี่ยจะเป็นพรรคที่ไม่มีศาสนานะแต่แต่ว่าพวกเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้นับถือศาสนาอะไรจะไหว้พระไหว้เจ้านับถือพระอัลเลาะห์หรือจะอหอเหล่าเอี้ยอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ว่าขออย่างเดียวอย่าเอาศาสนามาเกี่ยวกับการเมืองเท่านั้นแหละแล้วนี่ทางรัฐบาลก็ยังมีค่ายกักกันเอ้ยสถาบันการศึกษาที่จัดไว้สำหรับชนเผ่ามุสลิมอยู่ด้วยที่ข้างในนั้นนะก็จะมีศูนย์ฝึกฝนทางด้านการอาชีพให้กับพวกเหล่านี้ได้ฟรีเลยฝึกจบเสร็จไปประกอบทำมาหาเงินกันได้นอกจากนั้นเองนะครับเขาก็ยังมีการเปิดให้คนภายนอกนะได้เข้าไปเดินทัวร์ดูอะไรข้างในของสถาบันแห่งนี้ด้วย แต่ถ้าว่าแต่ถ้าว่าแต่ถ้าว่าไอ้พวกฝรั่งที่ได้เข้าไปดูนะเขาก็บอกว่าไอ้การทัวร์นี้เนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับการไปทัวร์เกาหลีเหนือเด๊ะเลยเพราะว่ากันว่ามันจะเป็นการทัวร์ที่แบบเขาเปิดแล้วก็มีคนนำเข้าไปดูแล้วก็พยายามโชว์เฉพาะสิ่งที่รัฐบาลอยากให้เห็นเท่านั้นนะครับ ซึ่งสภาพของข้างในโรงเรียนนี้เนี่ยมันก็จะขัดกับภาพของตัววิดีโอที่มีคนไปแอบถ่ายในค่ายกักกันแล้วก็ได้หลุดออกมาในปี สองพันสิบเก้า นะซึ่งไอตัววิดีโอตัวนี้นะครับมันจะเป็นวิดีโอที่ถ่ายมาจากมุมสูงเหมือนกับว่าเขาใช้โดรนไปถ่ายนะแล้วข้างในภาพที่เราเห็นก็คือมันจะเป็นเหล่านักโทษต่างๆนะครับที่ได้ถูกจับโกนหัวแล้วก็ใส่เสื้อสีฟ้าถูกมัดมือมัดตาแล้วก็ถูกสั่งให้นั่งคุกเข่าลงเรียงกันเป็นแถวๆเลยนะครับซึ่งจากภาพนี้เนี่ยข่าวในสื่อตะวันตกหลายๆที่นะครับก็มักจะรายงานว่านี่แหละนี่แหละเห็นไหมเนี่ยมันเป็นพวกชนเผ่าอุยกูร์ที่รัฐบาลจีนเนี่ยไปจับมาแล้วมากักกันไงพวกคนส่วนใหญ่เนี่ยนับถือศาสนาอิสลามเขาก็เลยโดนจับมาปรับทัศนคติแล้วก็มาล้างสมองให้มีความคิดความอ่านอะไรเหมือนกับชาวจีนส่วนใหญ่นั่นแหละคือต้องแบบรักรัฐบงรัฐบาลเป็นหนึ่งอันเดียวกันอะไรกันแบบนั้นแล้วก็ว่ากันไปไกลเถิดเลยว่าในค่ายแห่งนั้นเนี่ยมันก็จะมีการควบคุมอย่างหนาแน่นนะคือมันจะมีรั้วเหล็กแล้วก็มีกล้องวงจรปิดอะไรกันมากมายที่ถ้าหากใครหนีออกมาเนี่ยเขาก็จะมีการเอาอาวุธนะครับ ซอยคนนั้นไปเลยฮะซึ่งไอ้ข่าวเหล่านี้เนี่ยแอดว่าเพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินมาบ้างนิดหน่อยแล้วแหละแต่ว่าอันหนึ่งที่แอดว่าเพื่อนๆไม่น่าจะเคยได้ยินเลยก็คือมันเหมือนกับจะมีพวกช่อง YouTube ชาวฝรั่งต่างๆนะครับที่เขาไปทำวิดีโอประเภท vlog หรือว่านำเที่ยวในเขตซินเจียงหรือว่าเขตที่บอกว่ามีพวกคนจีนมุสลิมอยู่กันเยอะแยะนั่นแหละเข้าไปถ่ายข้างในนั้นนะครับแล้วก็บอกว่าผู้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมก็มีความสุขอะไรกันเยอะแยะเลยไม่ได้เป็นอย่างที่สื่อตะวันตกได้ประโคมข่าวกันแต่ทว่ามันก็จะมีพวกกลุ่มยูทูบเบอร์อีกเหล่าหนึ่งที่เป็นกลุ่มจับผิดนะครับแล้วก็บอกว่าไม่ใช่หรอกไอ้วิดีโอที่ยูทูบเบอร์คนนั้นได้ถ่ายนะมันไม่ได้โชว์ภาพที่แท้จริงที่ได้เกิดขึ้นในเขตซินเจียงของเมืองจีนแต่ว่าไอ้ยูทูบเบอร์คนนั้นน่ะมันถูกจ้างมาจากรัฐบาลเมืองจีนให้มาทำวิดีโอโฆษณาชวนเชื่ออีกทีนึงแล้วเขาก็จะมีการจับผิดวิดีโอเหล่านั้นให้เราได้เห็นกันเป็นช็อตๆเลยนะคือมันจะเป็นดราม่าอะไรที่มันมากนะอย่างเช่นวิดีโอตัวหนึ่งนะครับที่จะมียูทูบเบอร์ชาวฝรั่งเนี่ยแหละเข้าไปเที่ยวอย่างซินเจียงใช่ไหมแล้วก็เดินเดินทัวร์เที่ยวเมืองเหมือนธรรมดาเนี่ยแหละแต่แต่ว่าไอ้ช่องที่มาจับผิดนะครับเขาก็ชี้เห็นพวกกลุ่มอาซิมอาแปะที่ยืนอยู่ข้างหลังนะมองดูตอนแรกๆนะก็เหมือนจะไม่มีอะไรหรอกนะครับเป็นพวกชาวเมืองเดินผ่านไปผ่านมาธรรมดาแต่ถ้าว่าถ้าสังเกตดูดีๆไม่ว่าไอ้ยูทูบเบอร์คนนี้เนี่ยเขาจะไปที่ไหนจะไปที่ตลาดหรือข้ามไปโซนอื่นของเมืองนะครับอาซิมอาแปะพวกนี้เนี่ยมันก็จะตามไปอยู่รอบๆในบริเวณนั้นตลอดเลยที่ไอ้ยูทูบเบอร์ซึ่งออกมาจับผิดเนี่ยเขาก็บอกว่านั่นไงนั่นไงเห็นไหมไอ้พวกคนเหล่านี้อาซิมอาแปะพวกนั้นเนี่ยมันเป็นคนที่รัฐบาลจีนเนี่ยส่งให้มาคุมยูทูบเบอร์คนนี้ว่าจะทำตามสิ่งที่เขาได้บอกหรือเปล่าทางยูทูบเบอร์ฝรั่งดังกล่าวไม่ได้เล่นตุกติกอะไรกันแบบนี้ที่ไม่พอครับมันก็จะมีช็อตหนึ่งซึ่งยูทูบเบอร์คนนี้เนี่ยเขาจะได้ตัดภาพเข้าไปถ่ายในบ้านของชาวบ้านและอารมณ์เหมือนประมาณว่ามีชาวบ้านชาวซินเจียงนะครับได้เชิญชวนเขาไปกินข้าวดื่มน้ำอะไรในบ้านแล้วก็จะมีการเต้นรำโชว์ดูเพื่อที่จะบอกว่าชาวบ้านที่นี่น่ะอยู่กันอย่างร่มเย็นแล้วก็ใช้ชีวิตมีความสุขเหมือนคนทั่วไปนั่นแหละซึ่งไอ้ทางช่องที่มาจับผิดนะครับเขาก็เอาอีกแล้วครับเขาชี้เห็นถึงหน้าตาคนที่มาเต้นในห้องทั้งหลายแหล่โดยเฉพาะเด็กนะซึ่งก็มีหน้าตาแบบกังก้ามากคืออารมณ์เหมือนกับประมาณว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาได้ถูกบังคับจัดฉากให้จัดอาหารมาแล้วก็มาเต้นรำอะไรให้ที่อันนี้หลายๆคนก็บอกว่าก็แง่เราเวลาเด็กเขาโดนสั่งอะไรเขาก็มักจะทำหน้าตาเหมือนตูดแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่แอร์ก็ต้องบอกว่าให้เราสังเกตไปที่ข้างหลังห้องของตัววิดีโอนี้ดีๆนะครับเพราะว่ามันจะมีแว็บหนึ่งแว็บหนึ่งเท่านั้นแหละฮะที่เหมือนกับว่ากล้องเนี่ยมันจะได้แพนไปถ่ายเห็นตรงมุมมืดๆของห้องนั้นสักพักหนึ่งแล้วถ่ายสิครับว่าในนั้นเนี่ยมันมีอะไรอยู่ มันมีอาซิมคนเดิมฮะคนที่ได้เจอในตลาดและในตัวเมืองเนี่ยอยู่อีกแล้วที่ก็แบบเหมือนเธอจะเล่นมือถือแล้วมีไฟส่องหน้าขึ้นมาเหมือนหน้าผีมากเลยนะครับซึ่งแบบก็โอเคล่ะที่ถ้าหากเราไปเจออาซิมคนนั้นแค่ในตลาดในเมืองมันก็อาจจะเผอิญเดินผ่านกันได้ใช่ไหมแต่ถ้าว่านี่มาอยู่ในบ้านคนเลยนะจะให้คิดกันยังไงล่ะครับเขาจะเป็นคนที่ทางจีนได้ส่งมาตรวจสอบยูทูบเบอร์คนนี้หรือว่าจะเป็นอะไรอย่างอื่น ที่อันนี้แอดก็ขอไม่ออกความคิดเห็นละกันนะเพราะว่าแบบโลกสมัยนี้วิดีโอมันก็ทำออกมาหลอกๆกันเยอะจนกระทั่งไม่รู้แล้วว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมนะครับแต่เอาเป็นว่าเรามาดูกันกับวิดีโอตัวต่อมาเลยดีกว่าที่ตัวนี้เนี่ยยืนยันได้เลยครับว่าเป็นจริงแน่นอนเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นมาในวิดีโอนี้นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้เลยซึ่งนั่นก็คือวิดีโอตัวหนึ่งจากการประชุมสมัชชาใหญ่ที่เมืองจีนในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยทางพรรคการเมืองของเมืองจีนนะครับเขาก็จะออกมาถกนโยบายต่างๆสำคัญกันมากมายเลยอย่างเช่นว่าจะให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้สืบต่ออำนาจเป็นประธานาธิบดียุคต่อไปอะไรแบบนี้ไหมคือโดยปกติแล้วคนที่จะมาเป็นประธานาธิบดีของเมืองจีนได้นะครับเขาจะเป็นให้ไม่เกินอย่างมากแค่สองสมัยเท่านั้นล่ะแต่ถ้าว่าพอถึงยุคของท่านสีจิ้นผิงนะครับมันก็เหมือนจะมีการแก้กฎไงให้ท่านประธานาธิบดีสีนะครับอาจจะเป็นประธานาธิบดีได้ตลอดชั่วชีวิตเลยก็ได้ดังนั้นเองในตอนนั้นมันก็เลยมีการถกเถียงดราม่าว่าการที่ประธานสีได้ทำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการผิดกฎอะไรกันหรือเปล่าหรือว่ามันจำเป็นจะต้องมีการโหวตจากทางพรรคคอมมิวนิสต์ก่อนนะว่าให้ท่านประธานสีได้เป็นประธานาธิบดีในยุคสมัยต่อไปหรือไม่ซึ่งบรรยากาศในตอนนั้นเนี่ยท่านประธานสีก็คงจะเครียดไม่ใช่น้อยนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามันเกิดว่ามีคู่อริของท่านหรือคนที่ไม่ชอบอะไรเนี่ยได้โหวตไม่ให้ท่านเป็นนะครับท่านสีจิ้นผิงเนี่ยก็จะชวดตำแหน่งประธานาธิบดีในยุคสมัยต่อไปเลยนะและก็เป็นเวลานั้นเองแหละครับที่มันก็ได้เกิดคลิปก้องโลกขึ้น นั่นก็คือวิดีโอของห้องการประชุมที่ได้ถ่ายไปที่ท่านประธานาธิบดีสีซึ่งข้างๆเนี่ยก็จะมีอดีตประธานาธิบดีอย่างหูจิ่งเทาเนี่ยนั่งอยู่แล้วก็เหมือนตอนนั้นท่านหูเนี่ยก็จะขอดูเอกสารอะไรบางอย่างที่อยู่ในแฟ้มสีแดงบนโต๊ะนะครับแต่ทว่าก็ได้ถูกปัดป้องเอาไว้จากคนที่นั่งข้างๆครับคือเหมือนจะไม่อยากให้ท่านหูเห็นสิ่งของซึ่งซ่อนอยู่ในเอกสารสีแดงเหล่านั้นแล้วก็จะมีการยื้อยื้อต่อไปนิดหน่อยที่ในระหว่างนั้นเองท่านประธานาธิบดีสีนะครับก็เหมือนจะตีสีหน้านิ่งแบบสงบเงียบสงบเงียบเข้าไว้จนกระทั่งเมื่อผ่านไปสักระยะท่านสีจิ้นผิงเนี่ยก็ได้เอี้ยวหลังไปแล้วก็ไปเรียกให้พนักงานคนหนึ่งในสภาเดินเข้ามาหาท่านสีครับหลังจากนั้นสีจิ้นผิงก็กระซิบอะไรบางอย่างให้เจ้าหน้าที่คนนั้นฟังนะที่เมื่อหลังจากคำกระซิบจบปุ๊บนะครับเจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยก็ได้ฉุดตัวท่านอดีตประธานาธิบดีอย่างหูจิ่งเทานะครับให้ได้เดินออกไปข้างนอกห้องประชุมครับโดยสาเหตุที่ทางการจีนบอกว่าเขาได้เชิญท่านหูจิ่งเทาออกไปนะครับก็เพราะว่าหูจิ่งเทาในตอนนั้นเนี่ยมีปัญหาทางด้านสุขภาพแต่ทว่าถ้ามาย้อนดูวิดีโอตัวนั้นดีๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าในตอนที่เขาพยายามจะดึงตัวท่านอดีตประธานาธิบดีอย่างหูจิ่งเทาให้ลุกขึ้นไปเนี่ยท่านหูจิ่งเทานะครับก็จะมีอาการแบบขัดขืนนิดหน่อยเหมือนไม่อยากจะไปด้วยนะแต่สุดท้ายก็ต้องยื้อไม่ไหวครับก็โดนลากตัวออกไปซึ่งก่อนจะไปเนี่ยเขาก็ได้กระซิบอะไรบางอย่างกับท่านประธานาธิบดีสี นั่นแหละครับก็จะเป็นเวลาที่สื่อต่างๆเนี่ยได้ตีความไปอย่างเยอะแยะเลยว่านั่นแหละเอาแล้วเอาแล้วเกิดการตบตีภายในกันในพรรคเกิดการแบบเตะตัดขาขั้วอำนาจอะไรกัน แต่ถ้าว่าถึงจนสุดท้ายแล้วนะครับสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในวิดีโอนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีใครทราบเลยนะครับว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นคือจะเป็นการเตะตัดขากันจริงๆหรือเปล่าหรือว่าท่านอดีตประธานาธิบดีเนี่ยจะป่วยดังที่ทางการจีนได้ออกมากล่าวอะฮะซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็คงจะมีแค่บุคคลที่ได้นั่งอยู่ในบริเวณนั้นนั่นแหละที่รู้ว่าอะไรมันคืออะไรนะครับผมแต่ว่านอกจากวิดีโอที่ทางการจีนไม่อยากให้ทั่วโลกได้เห็นแล้วเนี่ยมันยังมีวิดีโอจากเกาหลีเหนือที่เขาไม่อยากให้ทั่วโลกได้เห็นอีกนะครับที่ถ้าใครสนใจอยากจะฟังแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมหรือถ้าใครมีแฟนอาร์ตเนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยละเด้อ บ๊ายบาย